ต้นคลุ้มนี่บางคนก็จะเรียกตะคลุ้มคล้าป่า ต้นคลุ้มจะเป็นพืชล้มลุกที่มีอายุหลายปีนะ อยู่ในวงของคล้าเหมือนกันค่ะ พบเห็นได้ตามริมลำธารลำห้วยหรือที่ที่มีความชุ่มชื้นทั่วไปนะคะ แล้วก็การเจริญเติบโตของต้นคลุ้มนี้เขาจะแตกออกมาเป็นกอ หรือว่าเราจะเห็นได้ว่าอยู่เป็นพุ่มๆนะคะนั่นนะคะ อยู่เป็นกออยู่เป็นพุ่มค่ะ ถ้าตรงไหนมีก็มีเป็นหย่อมๆมีเยอะเหมือนกันนะคะเต็มพื้นที่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ มองไปด้านไหนก็เห็นแต่ต้นคลุ้มอะค่ะ บริเวณนี้จะอุดมไปด้วยพืชตระกูลคล้าค่ะ มีต้นใบเล็ดหนู แล้วก็เห็นใบเล็ดใหญ่ นะคะ ใบเล็ดใหญ่ก็ขึ้นเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็มีแล้วก็มีต้นคลุ้มนะ ใบของต้นคลุ้มจะมีสีเขียว ขอบเรียบ ปลายแหลม ดูตรงปลายนะคะ มีปลายแหลมๆ แล้วก็ใบนี่จะมีรูปไข่แกมรีหน่อยๆนะคะ จะเป็นพืชที่มีใบเดี่ยวแยกออกมานะคะ อาจจะดู เห็นได้ชัดนะคะ คล้ายๆกันค่ะกับใบเล็ดใหญ่นะคะ ใบของต้นคลุ้มนะคะ จะมีลักษณะพิเศษอีกอย่างนึงค่ะ คือเราขย้ำอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นไม้ที่คืนตัวได้ง่ายนะคะเอาแป๊บเดียวนะคะ เราลองดูนะ เขาจะไม่ยับเยอะนะ ไม่ไม่แตกง่ายเหมือนใบตองเห็นไหมคะนำไปห่ออาหารได้นะคะ ใช้ไปนำไปห่ออาหารได้เหมือนใบเล็ดเลยค่ะ จะนำไปทำข้าวต้มมัด หรือว่าจะไปห่ออาหารแล้วนำไปนึ่งนำไปปิ้งนำไปเวฟอะไรได้หมดเลยค่ะลำต้นของต้นคลุ้มจะมีสีเขียวเข้มแบบกลมๆนะคะ ดูความสูงจะสูงมากเลยต้นนี้จะสี่เมตร สี่เมตรได้มั้งคะ ตรงปลายนะคะ พอถึงตรงปลายแล้วก็จะออกเป็นข้อค่ะ จะเห็นด้านล่างนะคะ เป็นข้อค่ะ เป็นข้อแล้วก็เป็น พอเป็น ออกเป็นข้อๆแล้วก็มีปล้องมีกิ่งอะค่ะ มีปล้องยาวๆออกมาอีกนะคะ แล้วลำต้นของต้นคลุ้มนะคะ มันจะมีแบบตั้งตรงขึ้นไปล่ะค่ะ นอกจากตั้งตรงแล้วนะคะ จะมีแบบเลื้อยไปตามพื้นนะคะ อย่างนั้นนะคะ จะเอ็นแล้วก็เลื้อยลงไปตามพื้น แล้วก็งอกออกมาเป็นต้นใหม่ก็มีค่ะ ตรงยอดอะค่ะ เห็นไหมตรงยอดเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดล้มลงไปตรงไหนนะคะเขาจะเนี่ย มาขยายพันธุ์ต่อนะ จะเห็นเห็นต้นนี้ไหมคะเอาเราดูดูต้นนี้นะคะโคนต้นนะคะ พอเลื้อยมาตรงนี้ปุ๊บ มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะงอกออกมาค่ะ จะเห็นได้ชัดว่างอกออกมา งอกออกมาเป็นตรงนี้เป็นต้นอีกนะคะ เวลาเราจะนำไปใช้เราจะสังเกตได้ง่าย ๆ เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้า ถ้าถ้ามีตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีลักษณะอย่างเงี้ยก็คือสามารถนำไปใช้ได้แล้วค่ะ ต้นจัดว่าแก่แล้วนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีเราจะเห็นนะอย่างเงี้ย ต้นเนี้ยยังไม่ได้นะคะ แล้วถ้าต้นนี้คือมีเปลือกเปลือกตรงนี้ลอกออกนะได้ แล้วก็ดูอีกอย่างหนึ่งนะคะดูด้านบนที่ปลายกิ่งนะคะ จะเห็นว่าถ้ามีเป็นกิ่งถึงสามกิ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะนำมาใช้ได้แล้วค่ะ ต้นเล็กอย่างนี้ยังนำมา ใช้ประโยชน์อะไรยังไม่ได้ค่ะ ยังเล็กต้นยังเล็กเกินไป นี่คือผลของคลุ้มนะคะ จะเห็นว่ามีสีขาวค่ะ นะคะ กลมๆสีขาวนะคะออกมานะคะ ที่หมู่บ้านสวนกล้วยนี้เขาจะนำต้นคลุ้มมาทำเป็นผลิตภัณฑ์จากสารนี่คือต้นคลุ้มที่ตัดมาเพื่อที่จะนำมาทำตะกร้านะคะก็มาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะให้สดชื่นไว้ก่อนยังไม่ได้ผ่าค่ะผ่าเป็นซีกเป็นตอกนะคะ ตอนจะนำไปจักสานเราต้องขูดเปลือกสีเขียวออกให้หมดก่อนแล้วถึงจะนำไปจักสานเพราะว่าสีเขียวจะมีความแข็งนะคะ ต้นคลุ้มจะต่างจากต้นคล้าเพราะว่ามันจะแข็งกว่า
เวลาตาที่ตาได้มันไม่ มัน มันไม่จับ มันก็
แล้วก็ถ้าไปทาสีหรือว่า ทาอย่างอื่นมันจะไม่ติดเนื้อ เพราะฉะนั้นต้องทำการขูด อ๋อเปิดกันเลย อันนี้เมื่อนำมาสานเป็นตะกร้าเลยนะคะ จะมีหลายรูปแบบนะคะ เห็นนะคะ ต้นคลุ้มมีความแตกต่างจากต้นคล้าอย่างไรว่าต้นคล้าจะนุ่มต้นคลุ้มจะแข็งนะเขาจะเรียกต้นคล้าที่อยู่ในที่ราบว่าคล้าแล้วก็เรียกต้นคลุ้มที่อยู่บนภูเขาว่าคล้าป่าต้นคล้ากับต้นคลุ้มนี่เป็นพืชในวงเดียวกันคือตระกูลคล้านะคะ ต้นคล้านี้วิธีนำมาใช้เขาจะนำมาผ่านะคะผ่าเป็นซี่ๆหรือเขาเรียกว่าเป็นตอกนะคะ อันนี้ที่เห็นนี่นี่ค่ะคือที่ต้นคล้ามาทำเป็นเชือกแล้วก็มาเย็บนะคะ เย็บกับใบจากนะคะเป็นเรียกว่าตับจากเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะนำมามุงหลังคาค่ะ พอเราผ่าปุ๊บแล้วก็ทำเป็นเชือกเย็บได้เลย ไม่ต้องมีการขูดผิวเหมือนกับต้น คลุ้มหรือว่าต้นคล้าป่านะคะ